อ๋อเมื่อวานไม่ได้ขึ้นค่ะ เมื่อวานไม่ทันนะคะ ก็เลยหยุด ขอบคุณนะคะพี่มันสม อ๋อไปทำธุระมานะคะ อืม ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยว <coughs> พรุ่งนี้ เดี๋ยวแพนอาจจะไลฟ์ยาวๆเลยนะคะ จริงๆอยากจะไลฟ์ทิ้งไว้นะคะเนาะ แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ทักทายอะพี่ๆก็ก็เลยเกรงใจพี่ๆที่จะมาเนาะเมื่อวานพี่มาส่งไปฉลองไหนเหรอคะ วันก่อนนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ร้องเพลงเพิ่มเลยนะคะยังเจ็บคออยู่เลยเนาะอืมอืม ลูกชายมาเที่ยวนานไหมคะพี่หมาสม เคี้ยวดังต้องขออภัยด้วยนะคะ มันอร่อยมากเลยนะคะ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่กินแล้วเนาะ แฟนซื้อมาละเออก็เลยกินนะคะ กลัวเขาเสียน้ำใจ <laughs> กลัวเขาเสียใจนะ เพราะว่ามันดึกแล้วค่ะ ก็เลยว่า อืม ไม่เป็นไร ปิดท้าย อืม โอเค อืม วันที่เจ็ดก็กลับแล้ว อ๋อ มกรานะคะ <coughs> ถือว่ายังได้ใช้เวลาร่วมกันเนาะพี่มาสมเนาะ <coughs> เขารับปริญญาวันที่ห้าจบด็อกเตอร์ค่ะ โอ้เยี่ยมเลย ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะพี่มาสม พี่จะไปรับด้วยหรือเปล่าคะ พี่จะไปรับด้วยไหมคะ เยี่ยมเลยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆนะคะ เก่งเหมือนคุณแม่เนาะ อืม พี่ถ่ายรูปมาฝากด้วยนะคะ ถ่ายรูปทำวิดีโอมาฝากด้วยเนาะ ไปที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ พี่พี่มาสม ไปรับที่นู่นหรือว่ารับรับที่ที่ไหนเหรอคะ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ อืม อ๋อเดี๋ยวสิ อืม